5 สิ่งสำคัญที่ Dmor Clinic ใช้เสมอมาสำหรับการเสริมจมูก แก้จมูก อย่างแรกนะคะ ที่ Dmor Clinic จะวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกระดูกจมูก นี่แหละค่ะ เคล็ดลับของความเนียน 2. การเหลาซิลิโคน อาจารย์ตุ๊กจะเหลาซิลิโคนจนกว่าจะแนบ และล็อกกับฐานกระดูกจมูก ปรับเรื่องแนวแกนเอียง และยังทำให้เนียนเข้ากับใบหน้า ดุจดั่งจมูกนี้แม่ให้มาตั้งแต่เกิดเลยทีเดียวค่ะ 3. ใช้ซิลิโคน Implant Grade เป็นซิลิโคนเกรดที่ใช้สำหรับการผ่าตัดที่สามารถอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้ในระยะยาว 4. การดูรีวิวหรือคลิปรีวิว ที่ Dmor Clinic ไม่มีสคริปต์ให้กับคนไข้ ทุกๆคำพูดและทุกเคส คนไข้พูดออกมาจากใจจริง และเราจะไม่ได้เข้าไปปรับแต่ง หรือแก้ไขอะไรเกี่ยวกับทรงจมูกของคนไข้ และสุดท้าย 5. การรับประกันสูงสุดถึง 3 ปี แต่อาจารย์ตุ๊กพูดอยู่เสมอว่า อาจารย์ไม่ได้จะทำจมูกให้อยู่เพียงแค่ 3 ปีรับประกันเท่านั้นค่ะ แต่จะทำให้อยู่ยาวนานที่สุด ให้ใกล้เคียงกับคำว่าตลอดชีวิตมากที่สุดค่ะ และที่ Dmor Clinic มีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเสมอว่า 3 สิ่งที่ความมืดไม่สามารถปิดได้ นั่นก็คือพระอาทิตย์ พระจันทร์ และความจริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือก Dmor Clinic ให้เป็นส่วนหนึ่งในการรังสรรค์จมูกบนใบหน้าของคุณแล้วแล้วก็ สิ่งที่คุณจะได้รับคือความจริงทั้งหมดในทุกข้อที่กล่าวมา เพราะความสว่างที่แท้จริง คือความจริงทั้งหมดที่เรามอบให้คุณ ถ้ายังไม่เคยดูคลิป 5 สิ่งคลิปแรก อย่าลืมกลับไปดูกันนะคะ